วันนี้มาตลาด หาซื้อของเข้าบ้านครับ มาซื้อหมูครับ มาดูหมู หมูที่นี่ราคาถูกมาก วันนี้จะทำสามชั้น แดดเดียวค่ะ ผู้ชายชอบกิน
ยังไม่มีจ้า ยังไม่มาจ้า อีกพักนึงนะจ้า
พอแล้วค่ะ เปลือง ได้หมูมาแล้วค่ะ 320 บาท
ใช่ว่าเอา
เห็นหมูอีกแล้วค่ะ
เหมือนราดหน้าหมูหมักนั่นน่ะ
แต่ว่า
ใหญ่แต่บางนะไม่หนานะ
ผู้งานดีกว่าหมู ก็เลยต้องซื้อค่ะ อยากซื้อหมูอีกแล้วค่ะ เห็นแล้วเลิกลักเลยค่ะ
เอาประมาณสักโลครึ่งก่อนลองก่อน
น่ารักดีค่ะ
แร่ทำเหมือนสเต็กอะ
หมูน่ารัก
ว่าเขาเรียกว่าอะไรสเต็กทำทั้งสองแล้วแต่ไม่เอาแผ่นใหญ่เอาแผ่นสะอาด
หมูสวยมาก มาซื้อลูกชิ้นกันค่ะ
เอาตรงนั้นดูก่อนนะ ว่ามีอะไรบ้างเส้นใหญ่ไปแล้วใช่ไหมเส้นเล็กถั่วงอก
ทำก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ ผู้ชายอยากกินก๋วยเตี๋ยว ต้องตามใจค่ะ ได้แล้วค่ะ รักเขาต้องทำค่ะ พักก่อนค่ะ เมื่อยมาก ไม่ไหว ของเยอะมาก นี่ค่ะ ผู้ชายอยากกิน เราก็ต้องตามใจ รักเขานี่คะ มีก๋วยเตี๋ยวก็ต้องมีแคบหมูค่ะ ผู้ชายบอก เอาแคบหมูพวงหนึ่งครับ แล้วก็เอาแหลมทองถุงหนึ่ง แหลมทองฉันอยากกินเอง มีของคาวก็ต้องมีของหวานค่ะ ผู้ชายบอก
หมอต้องการอะไรอ่ะ
ซื้อให้แล้วนะคะ ที่รักเฉาก๊วยค่ะ สุดท้าย
เนี่ย
ซื้อกุ้งแห้งกันค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำได้แล้วค่ะ กุ้งแห้ง เป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ มีหน่วยงานไหน ช่วยให้ดิฉันหลุดออกไปจากผู้ชายคนนี้ได้ แจ้งทีนะคะ บ๊ายบายค่ะ